เดินชมบ้านสวน <laughs> เอา เมืองไทย เมืองไทยร้อนจริงๆ
มาวินเห็นงู
ไหน มาวินเห็นงูอย่ามาโกหกแม่นะ แหม ร้อน ร้อนมาก ลมไม่โกรก ดอกมะลิ เข้าหน้าร้อนแล้วดอกมะลิก็เริ่มออก เอาไว้วันสงกรานต์เนาะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เนี่ย หอมมากเลย มะลิลา ต้นเขาใหญ่ใหญ่เนี่ย อันนี้ก็ต้นหนึ่งมะลิ มะลิอีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้น โอ้ย สูงแท้ๆ ต้นมัลเบอร์รี่ ทำไมมันต้นใหญ่ปานนี้ล่ะ ฮะ เนี่ย มัลเบอร์รี่ ใช่ไหม ดูสิ นี่ไง โอ้ย สูง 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 อันนี้ต้นฝรั่ง ห่อไว้อยู่ ฝรั่ง เนี่ย ฝรั่งอะ ดูสิ เขาห่อไว้อยู่ตรงนี้ ดู เห็นไหม ได้แล้ว เห็นไหม ไม้ฝรั่ง
มันมีอะไรสักหน่อย
งามงาม ฝรั่ง <laughs> ดูมาวิน ถือไหวไหม
ไปจ้ำจี้จ้ำไชเขานะ ปล่อยเขา
อ้าว ค่ะ
ถ้าไม่จับต้นไม้ได้เลยแหละนะ แต่ก็กลัวจะชนไงก็กลัวชนกระถาง ไม่สะดุดตรงนั้นเลยอื้อหือยาวไปนู่นเลย เป็นเร็ว